อันนี้งานอะไรเหรอครับ
งานประกวดธิดา
อ๋อ
ประกวด ชาวเขาเขาอะ
ครับ
ธิดาหลายหมู่บ้าน
อ๋อ ถ้าเราไปจุดชมวิวเนี่ยตรงไหน
จุดชมวิวจะไปตรงศาลา มันจะมีบันไดขึ้น จะขึ้นเดี๋ยวนี้มองไม่ค่อยเห็น
จองไว้หรือเปล่า
ใช่ครับ
เป็นห้องใช่ไหม
ใช่ครับ ไอ้ภูชี้ดาวนี่จะมีคนพาขึ้นตลอดไหมครับตอนเช้าครับ
มีขึ้นตลอด
อ๋อเขาจะ
ช่วงนี้มีตลอด
ช่วงนี้มีตลอดใช่ไหม
ใช่เราต้องตื่นจากที่นี่ประมาณสัก ตี 5
ภูชี้ดาวนี่
Yo teก็มา เออ
ทางขี้วัวแล้วเหรอ
เอาละ
อันนี้มันโรยแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ต้นน้ำนี้รู้สึกว่าจะบาน บานนิดนึงพญาเสือโคร่งนะคะ
ครับ
บานสักสองสามต้น
อันนี้ก็เป็นพญาเสือโคร่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ซากุระญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อ อ๋อนี่ซากุระจริงๆนะ
ใช่ค่ะอันนี้บานไปแล้วแล้วก็โรยไปแล้วเลย
อ๋อ อ๋อ
มันยุบไปแล้ว
โอบานก่อนเพื่อนนี่นะ
ค่ะ
สวย